สังเกตดูไกลๆนะครับ เราจะเห็นนู่น มาพอดี 6:20 เดี๋ยวเรามาไล่ดูกันนะครับว่ามีรุ่นไหนมาบ้าง ด้านบนก็จะเป็นเจ้าตัว Cab 4 1.9 เกรด L นะครับ 813,000 บาทด้านบนนะด้านบนคันนี้ ส่วนด้านล่างนะครับก็จะเป็นเจ้าตัว Cab 4 Highlander 1.9 เกรด L เช่นเดียวกัน แต่ว่าเป็นตัวสูงนะครับ 2 ตัวนี้แตกต่างกันตัวเตี้ยแล้วก็ตัวสูง อีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นสีเนี่ย สีนี่ก็จะมีถ้าเป็นตัวเตี้ยจะเป็นขาวไซบีเรียนนะ ตัวสูงจะเป็นขาวมุก ตัวสูง 872,000 บาทนะครับ แล้วก็ ด้านบน LDA เหมือนกัน โอ้ เห็นไหมคันนู้นเป็นเกรด Z 753,000 บาท Cab 4 1.9 เกรด S นะครับ ตัวนี้ 731,000 บาท 738,000 บาทนะครับ ถ้าเป็นสีเทา แล้วก็ 615,000 617,000 บาทนะครับ ตัวนี้ เอ้ย 657,000 บาทกลับกันนะครับสำหรับเจ้าตัว Space Cab 1.9 เกรด S ตัวนี้ก็จะเป็นเกรด S เช่นเดียวกัน คันแรกกำลังจะลงมาแล้วนะ Cab 4 Highlander 1.9 เกรด L สีขาวมุกโดโรไมต์นะครับ ราคา 872,000 บาท ท่อสะพานเรียบร้อย คาดว่าจะเป็นเกียร์ธรรมดานะครับสำหรับเจ้าคันนี้ เดี๋ยวตอนเขาจอดเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเฮ้ยเครื่องมันเป็นยูโร 5 หรือว่ายูโร 4 กันแน่ ไม่แน่ใจว่าจะจอดตรงไหน โอ้โห เจอว่างหนึ่งแถวพอดีนะครับ คันต่อไปที่กำลังเตรียมลงนะครับ ก็จะเป็นเจ้าตัว Cab 4 1.9 เกรด S 738,000 บาทนะครับสำหรับเจ้าคันนี้ ออโต้มีธรรมดามีนะ ลงสวยๆ โอเค สุดขอบสะพานนะครับหักเลี้ยวซ้าย เผลอนิดเดียวนะครับจับคันอื่นนิดเดียวเจ้าตัว Cab4 1ไม่ใช่ Cab4 เจ้าตัว Space Cab 1.9 เกรด S นะครับ 657,000 ก็ถอยลงตามรุ่นพี่ไปติดๆเลย ไปสืบมาให้แล้วนะครับที่มาตรงนี้เป็นยูโร 4 ทั้งหมดยูโร 5 นะครับยังไม่ปรากฏกายออกมาให้เห็นนะ ไม่ได้ใช้ไมค์นะเสียงอาจจะเบานิดนึงเพราะว่าตั้งหลักไม่ทันนะครับมาทำงานปุ๊บรถก็มาลงพอดีเลย ด้านล่างลงหมดแล้วนะครับ ทั้งหมดที่จะลงนะครับ7คันหรือว่า7โหลดนั่นเอง เริ่มแล้วนะครับ โอ้โหตัว Z เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะ เดี๋ยวถ้ามีเวลาเนี่ยพี่ต่ายจะไปถ่ายตัว Z ตัวเนี้ย Z สีเทาดัมโบเนี่ย ระหว่างทางวันนี้ก็ได้นี่ดอกแคป่านะครับแล้วก็แตงโมแล้วก็จะมีอึ่ง อีก4คันสุดท้ายนะครับ ที่กำลังจะลงมาก็เป็น cab4 1.9 cab4 Highlander 1.9 เกรด L เช่นเดียวกันตัวนี้ 865,000 บาทนะครับ cab4 1.9 เกรด Z นะครับ ท็อปสุดของตัวเตี้ยแล้ว 875,000 บาทนะครับสำหรับเจ้าคันนี้ 875 875,000 บาท ก็สีเทาแลมโบบวกไปอีก 7,000 บาทนะ เหลืออีก1คันสุดท้ายนะครับ ก็ ตอนนี้ก็6โมง 6โมง 45ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไหนๆก็ไหนๆละ รอดูเขาก่อนละกัน แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ เสียงลมตัดลมตัด คันที่ใช้ขนส่งมานะครับ ก็จะเป็นเจ้า FTR 240 นั่นเอง เป็น6ล้อ Isuzu นี่แหละ ไปตัดช่วงสั้นนะ ถ้าจำไม่ผิด โอเค เรียบร้อยครับผมเดินทางโดยสวัสดิภาพทุกคันนะครับ มาถึงยังลานจอดรถใหม่ของ Isuzu King ยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองเป็นที่เรียบร้อย